สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องเกษตรศาสตร์ Channel เฮาเหมือนเดิมครับ ช่องสำหรับผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในอาชีพการเลี้ยงแพะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวแพะเฮามาแนะนำหรือว่าศึกษาอาหารลดต้นทุนอีกชนิดหนึ่งครับ สำหรับน้องแพะเฮา นี่ในส่วนของทางที่ผมใส่อยู่นะครับ สิมีหยังเป็นส่วนประกอบแน่นั้น เฮาไปชมพร้อมๆ กันเลยครับ แต่ว่าก่อนจะไปชมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเฮาผู้ที่เข้ามารับชม ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจให้กับทางช่องของเฮาครับ ถ้าพร้อมแล้วเฮาไปชมพร้อมๆ กันเลยครับ ไปเลยครับ สำหรับส่วนผสมที่ผมเลือกใส่นี่ก็จะมีรำละเอียดครับ นี่คือรำละเอียดที่เฮาได้จากโรงสีนำบ้านเฮานี่แหละครับ ผมซื้อมากะกิโลละ 5 บาทครับ ในส่วนพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรเฮาจะเป็นกิโลจักบาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วอีกวัตถุดิบอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวกใบมันสำปะหลังหมักครับ ใบมันสำปะหลังหมักนี่ผมหมักไป 21 มื้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะมีแค่สองอย่างนี้ครับ เป็นส่วนผสม เพื่อเป็นอาหารเสริมให้เพิ่นกินตอนแลงๆ ครับ บ่ต้องกินเยอะครับ ตอนแลง กินแล้วก็นอน บ่ได้ใส่กำลังอิหยัง อันนี้ก็เป็นสูตรอาหารเล็กๆ น้อยๆ ครับ เพื่อจะนำมาให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้รับชม แลกเปลี่ยนแนวคิดวิธีการในการให้อาหารแพะเฮาครับ ส่วนขั้นตอนการก่อนจะให้เนี่ยคือก็มาคลุกเคล้าเข้ากันคือกันนะครับ เฮ็ดเป็นไอ้ทีมอาครับ เพราะว่าก็จะเฮ็ดแบบเป็นข้าวราดแกงแบบที่ผมเคยเฮ็ดไว้นั่นคือ มันจะสิ้นเปลืองในส่วนของใบมันเฮาครับ ใบมันนี่ก็จะเป็น บ่ได้ลงทุนจักบาทครับใบมัน เพราะว่าเก็บจากไอ้ไร่มันของเจ้าของนี่แหละครับ มาหมักไว้ ไปคนเข้าให้มันเข้ากันครับ พอคนเข้ากันได้ที่แล้ว เราก็จะเอาใส่ภาชนะหรือว่าถังนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้น้องแพะเรากิน แล้วผมค่อยจะถ่ายให้พี่น้องเกษตรกรเราเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจะกินหรือบ่กินครับ เดี๋ยว มันก็จะมึนๆแน่ครับ น้องแพะมันก็จะค่อยๆกินไปประมาณนี้นะครับ เป็นอาหารเสริมเพิ่นสำหรับตอนแลงๆครับ หลังจากที่เราปล่อยแปลงไปแล้วครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกรางครับ นี่ครับ น้องแพะเราเพิ่นก็จะกิน ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนครับ โรคพยาธิเพิ่นก็เริ่มจะมีปัญหากับพยาธิแล้วครับ ในส่วนของน้องแพะของผม ก็จะได้จัดคอร์สถ่ายพยาธิให้เพิ่น เพราะว่าจะให้เฮ็ดคือช่วงฤดูแล้งก็คงจะบ่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนคอร์ส เปลี่ยนแนวทางในการบริหารจัดการเกี่ยวกับวิธีและก็ขั้นตอนในการถ่ายพยาธิน้องแพะเราครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเราครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง